การเมือง เมื่อได้อำนาจไปจากประชาชนแล้ว ไม่หวนกลับมานึกถึงได้ยินฟังความต้องการของผู้สนับสนุนอีกเลย เก้าอี้รัฐมนตรีมันเหนียวเหลือเกิน เก้าอี้นายกมันเย้ายวนใช่ไหม ประชาชนจะตะโกนตะเบงไปว่าอะไร หูอื้อตาลายไม่ได้ยิน ในสถานการณ์นี้พรรคที่ถูกลงโทษทางความรู้สึกจากประชาชนมากที่สุด คือพรรครวมไทยสร้างชาติ แม้จะปล่อยแคมเปญออกมาว่า จะไปเจรจา ให้นายกถอนตัว นายกลาออก ถ้านายกไม่ลาออกจะถอนตัว คำถามคือซื้อเวลาไว้ทำอะไร ซื้อเวลาแล้วดอดเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าตั้งแต่สายๆวันนี้ไปคุยกับสุนัขตัวใด มันไม่ต่างจากนางอุ๊งอิ๊งคุยกับฮุนเซนเลย ฮุนเซนคือไอ้สทรแห่งกัมพูชา นายกมันต้องคุยกับนายก อุ๊งอิ๊งคุยกับพ่อนายก เพราะมันคือผู้มีอำนาจตัวจริง พีรพันธ์เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าคุยกับใคร